วันนี้ตอนเย็นๆพามาเที่ยวชมมาเดินเล่นสวนสาธารณะ มาดูที่อาบน้ำ มาดูที่หน้าแล้งหรือหน้าซัมเมอร์หลายๆคนก็จะมาเล่นกีฬากันที่นี่ ช่วงนี้เป็นช่วงเย็นๆ ห้าโมงกว่าๆดูหนองน้ำที่กลายเป็นน้ำแข็ง หนองน้ำที่นี่ก็ไปเป็นน้ำแข็งไอ้ที่นี่ก็เป็นห้องน้ำห้องสุขา ที่นี่ก็จะเป็นที่ กินข้าวที่นั่งเล่น ศาลาทรงแปดเหลี่ยม โครงสร้างกว้างใหญ่แข็งแรง ทางนี้ก็จะเป็น สนามเด็กเล่น ที่ขายสินค้า ที่ขายของขายสินค้า ต้นไม้ นี่ก็ต้นโอ๊ก ต้นโอ๊กต้นโอ๊กวันนี้พามาชมหนองน้ำ ที่กลายเป็นน้ำแข็ง นี่ก็เป็นสนามเด็กเล่น ที่เด็กเขามาชอบมาเล่นมาอะไรกัน ช่วงนี้ก็พามาชม หนองน้ำที่กลายเป็นน้ำแข็ง แต่ก่อนนี้ก็เป็นน้ำพอเข้าสู่ฤดูหนาวมาก็กลายเป็นน้ำแข็งมีแต่น้ำแข็ง เข้าสู่หน้าร้อนนะสามารถมาเล่นมาอาบมาว่ายได้เลยแบบสบายเลย ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาว ไม่สามารถจะลงไปอาบน้ำได้เนื่องว่าจากมีแต่น้ำแข็ง กว้างใหญ่ไพศาลน้ำแข็ง ก็น่าจะประมาณสี่ห้าองศาติดลบก็น้ำแข็งก็ยังไม่ละลายยังเป็นน้ำแข็งอยู่ ถ้าอุณหภูมิร้อนขึ้นมันก็จะละลายนี่ตรงไหม ลมพัดตรงที่ว่าเวลาหิมะตกถ้ามีลมพัดแรงๆปุ๊บ มันจะสร้างปรากฏการณ์ธรรมชาติในหิมะ ขาวสวยสดงดงาม ช่วงนี้เป็นช่วงเย็นๆแดดร่มลมตก พามาชมบริเวณหนองน้ำ ที่กลายเป็นน้ำแข็ง ถามว่ามีปลาไหมมีถ้าเข้าสู่หน้าร้อนหรือซัมเมอร์นี่ หลังจากที่น้ำแข็งละลายพวกปลาก็จะ อยู่ใต้น้ำก็จะขึ้นมาก็จะมีบัว หลายๆคนก็จะมีขี่เรือเล่นว่ายน้ำเล่นน้ำเล่นอะไรเล่นมาเล่นน้ำกันอยู่ที่หน้าและหน้าร้อน หน้าร้อนที่เขาชอบมาเล่นกันส่วนมากก็จะเป็นเดือนสิงหา สิงหากันยา นี่แหละสามสี่เดือนนี่แหละเพราะว่าที่เหลือก็ตุลาก็หนาวแล้ว เขาก็จะชอบมาเล่นน้ำกันอยู่ที่นี่ กันยานี่แหละกรกฎาสิงหากันยานี่แหละ จะชอบมาเล่นน้ำอยู่หนองน้ำนี่ จะชอบมาเล่นน้ำมาว่ายน้ำมาตกเบ็ด มาขี่เรือเรือแคนูกัน ก็ลงตรงโน้นบัวก็จะเกิดขึ้นมา สำหรับวันเสาร์วันอาทิตย์เขาก็จะมาแคมปิ้งกันอยู่นี่มากินข้าวมาเล่นกีฬา เล่นบาสเกตบอล เด็กๆเขาก็จะมาเล่นกันอยู่ที่นี่ พามาชมในต่างประเทศ ถ้าเข้าสู่หน้าหนาวแล้วก็โอ้ตัวใครตัวมันก็อยู่บ้าน ไม่ค่อยออกมาหรอก เขาก็จะพาลูกพาหลานเขามาเล่น ของเล่นก็ไม่ก็เหมือนกับบ้านเรานะ คล้ายคลึงกันไม่แตกต่างกัน ขึ้นไปก็สไลเดอร์วิ่งวีดมาตรงนั้นก็เป็นโอนซา ที่นี่ก็เป็นที่ทำความสะอาดอะไรเขานะ เด็กๆก็จะขึ้นเล่นนี่แหละเขาชอบมาก ของละเล่นในต่างประเทศ วันนี้อากาศหนาวก็ ไม่มีเด็กๆมาเล่น ไม่มี เด็กๆมาเล่นเขาก็จะเล่นตรงนู้น เขาก็จะมีสองรุ่นรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่เห็นไหม ที่เขาให้เล่นนี่ ถ้ารุ่นเล็กนี่เวลาขึ้นเสร็จเรียบร้อยเขาก็จะมีตัวล็อกมาล็อก มาล็อกตัวล็อก ไม่ให้ตก ตัวล็อกตัวนี้ ถ้าเป็นผู้ใหญ่หน่อยก็ขึ้นแบบนั้น ต่างประเทศก็จะ safety มากเลย เรื่องเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้